สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็สี่โมงแล้วนะคะ สี่โมงกว่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรกะ ดำ ได้ครึ่งทางแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องครึ่งทางแล้ว หญ้ากะซอยดำแล้วก็ซอยถอนหญ้าพร้อมเนาะค่ะเนาะ มือนี้เร่งสิเอาให้มัน ใกล้สิแล้วบ่แล้วก็สิยังน้อยพ่อแม่พี่น้อง ไปน้องลีโอลงไปดำนา ลงไปดำนาไป เบ้าน้ำมันเลียลิ้นบามาบไปโอ้ไปดำนา ดำเป็นไม้นาน่ะนะ <laughs> พูน่ะเบ้าน้ำนั่นอ้าปากงาบๆอยู่ไปหรือลงไปดำนาน้ำยาพาผลไปถอนหญ้าน้ำยาพาเด้อ เออ นอนอยู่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  ลงมาทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยนอ คือบ่อยู่ข้างเทิงพุ่นฮะ คือบ่นอนเฝ้ารถอยู่พุ่นฮะ ลงมาเฮ็ดหยังลงมาก็บ่ได้มีประโยชน์อีหยัง มาข้างอีอ้ออยู่ พุ่นน่ะลงไปดำนาซอยหญ้าไป โอ้มาทั้งสองตัว แม่ขาวนวลก็มาด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะขาวนวลโอ้ยอย่าลงไปเหยียบเข่าเด้อนอนอยู่คันแทนาเด้อ โอ้ลูกชายลูกชายคนโตเนี่ยอืมอืมเบิ่งพุ่นน่ะขี้ตาก็ได้โอ้ยนัว โอ้ผู้สาวบ่มากละขี้ตาโปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้ตาโปะขี้ตาโปะ อืมอืมอืมเรียบลิ้นเรียบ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 อืมอืม เว้าบ่รู้เรื่องเลยลงไปดำหน้าพุ่น นอนอยู่มอมอแม่แม่อยู่หามข้างหามห้อง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ก็ประมาณสี่ห้ามัดก็รู้ผลนะคะคุณ เอฟ ซี หญ้าก็ยังถอนหญ้าอยู่ ห่วยแม่ใหญ่เลยคือบ่มากินน้ำเป๊ปซี่น้ำสปอนเซอร์น้ำเอ็มย้ายมาแม่เช้าเย็นแล้วได้เนี่ย เช้าเย็นแล้ว นู่นก็เพื่อนบ้านนะคะ เขาก็ชำของเขาอยู่ แต่เขาชำก่อนของป้าออนข้าวเขาก็เขียวเรียบร้อยแล้ว นู่นค่ะ เพื่อนบ้าน ใกล้ๆกันนะคะคุณ เอฟ ซี นาติดเขตกัน มากินสปอนเซอร์เนี่ย ใส่กางเกงขาจังสันน้ำปิงบ่เข่าบ่ขากางเกงนั่น ปิงบ่มีบ่ <laughs> เฮ้อ ปิงบ่มีบ่วะ <laughs> ใส่กางเกง ใส่กางเกงขาบ้วยวะยา บ่มีปิงบ่ <laughs> พ่อใหญ่เจ้าย่านปิงยี่บ่ บ่ย่านบ่โอ้ นี่นะคะ ตรงนั้นก็ลึกมากเลยเพียงเอวเลยคุณ เอฟ ซี ไม่รู้จะดำได้หรือเปล่าป้าออนก็ดำเท่าที่จะดำได้นะคะ ก้าก็ยาวสุดๆแล้วเนี่ย เอาปลายออกนิดเดียวเองนะคะก้า ถ้าเรา ปักกล้าลงไปถ้ามัน นั่นก็ไม่ดำนะคะไม่ดำ ถ้าน้ำท่วมปลายกล้า ก็ประมาณนี้นะคะ